บ่อเพาะพันธุ์อึ่งเพ้า บ่อขยายพันธุ์อึ่งเพ้า พี่น้องครับ บ่ต้องเฮ็ดใหญ่ครับ เพราะว่าเป็นบ่อสำหรับที่จะให้อึ่งออกไข่ เนี่ยพี่น้องครับ เราจะใช้พ่อแม่พันธุ์ประมาณ 10-20 คู่เท่านั้นเองนะครับ นี่ครับ เดี๋ยววันนี้พาไปชมวิธีการทำบ่อเพาะพันธุ์นี่ครับ เริ่มแล้วครับ บริเวณข้างๆ กระท่อมหลังบ้านนี่แหละครับผม นี่ก็คือผมอาศัยแบบนี้ครับ ตีไม้สี่หลัก แล้วก็อาศัยเศษกระเบื้องเก่าๆ นะฮะ นี่ประมาณ 1 เมตรคูณ 2 เมตรครึ่งนี่พี่น้อง จากนั้นเราก็ตกแต่งพื้นที่ด้านล่างนี่ครับ ตกแต่งด้วยวิธีการขุดร่องลงไป แล้วก็ทำเป็นเนินสโลปขึ้นมาหน่อยหนึ่ง ส่วนตัวนี้ผมใช้ 0.12 นี่คือความหนาของพลาสติกปูบ่อ นี่คือสูตรดินที่เราจะเอาไปลงไว้ในบ่อพลาสติกของเราเนี่ยพี่น้อง
สูตรผสมดินสำหรับให้อึ่งอยู่มื้อนี้ผมก็ขุยมะพร้าวสองส่วนแล้วก็ดินหนึ่งส่วนพี่น้อง ผมคิดว่ามันสิโปร่งให้มันได้อากาศนะ เดี๋ยวก็เอาไปใส่ เอาลงไปสิพี่น้อง บ่อวางไข่ครับ บ่อเพาะพันธุ์หรือบ่อวางไข่ก็ตัวนี้ครับ บ่อวางไข่ก็จะประมาณนี้ คือเอาพ่อแม่พันธุ์มาลงแล้วก็ให้เขาทำการวางไข่ตรงนี้นะ วางไข่ตรงนี้ พอวางไข่เสร็จมันก็จะขึ้นมาอยู่บนเนินดินตรงนี้สำหรับพ่อแม่พันธุ์ เรียบร้อยครับเพื่อนๆ นี่ดูตรงนี้ครับ นี่ อันนี้ผมก็ปล่อยน้ำลงเลยนะครับ ปล่อยน้ำลงแล้ว นี่ผมปล่อยน้ำลง นี่ผมก็ปล่อยน้ำลง แล้วก็ตรงกลางเนี่ย ปล่อยน้ำลง ตรงนี้ก็เห็นไหม ดินตรงนี้ ขุยมะพร้าวกับดิน ดินหนึ่งส่วน ขุยมะพร้าวสองส่วนที่ผมใส่นะ ประมาณนี้ผมคิดเอานะ แล้วด้านนี้ก็มีอีกนิดหน่อย เผื่อมัน ด้านนี้ก็มีอีกนิดหน่อย เผื่อเขาอยากมาอยู่ด้านนี้ นี่ ก็ถือว่าเรียบร้อยครับ เดี๋ยวก็เก็บงานอีกทีนึง หาอะไรมาปิดก็จะประมาณนี้ครับ นี่ครับ เห็นหนามตัวนี้ไหมครับ ผมจะใช้หนามเล็กๆ เนี่ย ผมจะไปใช้เจาะผ้ายางด้านโน้นนะฮะ เจาะผ้ายางด้านโน้น เพราะว่าบ่อเราเนี่ยเป็นบ่อพลาสติกทั้งหมด เวลาฝนตกลงมาเนี่ย มันเป็นเปิดหลังคาเปิด น้ำอาจจะท่วมบ่อเราได้นะ ดังนั้นเราก็ต้องไปเจาะรูระบายออก เจาะรูระบายออก นี่เราต้อง อย่างเงี้ย เห็นไหม เราก็เจาะ เอาหนามนี่เจาะ เจาะนี้ เจาะไป เจาะนี่ให้เป็นที่ระบายน้ำออกเงี้ย ไม่งั้นก็น้ำจะท่วมบ่อเราได้ เพื่อนๆ ตอนนี้เราจะตักไปลงบ่อ นี่เพื่อนๆ เดี๋ยวเราตักไปลงบ่อเรา นี่เพื่อนๆ เอ้า ลงบ่อเลย นี่ เอ้า ลงบ่อไป โอ้โห นี่แหละเพื่อนๆ โอ้ นี่ตัวใหญ่มากเพื่อนๆ นี่ใหญ่มาก โอ้โห นี่ ปล่อยลงบ่อเลย โอ้โห ตื่นเต้นเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะเห็นไหม ปล่อยลงบ่อแล้วเลย ปล่อย เห็น ตัวนี้เป็นอึ่งลายแดงนะเพื่อนๆ ตัวนี้ไม่ใช่อึ่งโหงกหรืออึ่งเพ้านะ แต่ตัวนี้เป็นอึ่งยางหรืออึ่งนี่แหละ แต่ว่าผมจะปล่อยมันไป ตาย ผมไม่เอานะ ผมจะเลี้ยงไว้อีกบ่อหนึ่ง ปล่อยไว้ให้มันไปอยู่บ่อนี้เลย
ผมปล่อยอึ่งเพ้าไป 20 คู่ ตัวผู้ 20 ตัวเมีย 20 ก็โอเคครับ ตอนนี้ก็ได้ผลแล้ว นั่นก็คือได้ลูกอ๊อดออกมาเป็นแสนๆ เลยนะครับเนี่ย เยอะมาก ต้องแบ่งออกนะครับ แบ่งจากบ่อเพาะพันธุ์ออกไปที่บ่อเก่าที่ผมเคยลงเล่นน้ำไว้นั่นแหละครับ เยอะจริงๆ ครับ ก็รอตอนที่มันกัดหางแล้วก็เป็นตัว จากนั้นก็จะถ่ายทำมาให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ สำหรับบ่อเพาะพันธุ์หรือบ่อขยายพันธุ์อึ่งนี่ก็ไม่ต้องทำใหญ่หรอกครับ เพราะเราจะย้ายออกจากพื้นที่บ่ออยู่แล้ว สำหรับคลิปนี้ก็คงประมาณนี้ครับ